โอ้ย เอ้ย อืม อันนี้ปลากินจังนะ
ครับ
อันนี้จากแนวหลังเขาส่งมาให้ อีกไม่ไกลนะครับก็เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะครับมา อ่ะนะครับหวัดดีเช่นเคยนะครับวันนี้ผมไปลาดตระเวนมานะครับผมก็ไปเห็นนะครับนะครับชีวิตความเป็นอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมเห็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ อยู่ไกลอยู่นะครับอยู่ข้างในป่านะครับเดี๋ยวผมค่อยพาพี่น้องไปดูแล้วกันนะหลังจากที่เราลาดตระเวนผ่านนะครับผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมกลับมานะครับเดี๋ยวเราค่อยไปกันนะครับ ลูกทรายลาเดอ ลูกทรายลาเดอ ไหนตังคนละสองร้อย เตรียมไว้ เตรียมไปเรียบร้อยแล้ว มา โอเค โอเคเราก็ได้สมทบทุนแล้วนะครับนะเดี๋ยวค่อยสั่งไข่กับข้าวสารนะภารกิจเสร็จนะครับลาดตระเวนนะครับเราก็เหมือนอย่างที่บอกนะครับผมก็มีภารกิจเสริมนะครับเดี๋ยวก็ไปกับพี่วันกับอ่า หนึ่งกันนะครับไป ก็เป็นเส้นทางเข้าไปในป่านะครับ นี่ ไป ก็ตามไปดูนะครับ ไปนะก็อีกไม่ไกลนะครับก็เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะครับมา เดินไปเรื่อยๆ เราก็มาถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้วข้างหน้า เราก็มาถึงแล้วพี่น้อง ว่า นั่นข้าวสาร อันนี้ไข่นะ
ใช่
ไข่ ผมเดินลาดตระเวนมาผ่านตรงนี้แหละ
อ่า
ว่าเออกะเห็นกะอยู่อยู่เมื่อเช้า
อ่านี่ก็ดีอยู่บ้าน
อ่ะ
พอดีเขาเขาไม่ว่างไง
มาม่า อืม อันนี้ปลากินจังนะ
ครับ
อันนี้จากแนวหลังเขาส่งมาให้ อันนี้จะเป็นพวกไมโลอะไรต่างๆนั่นแหละ ยาด้วยไหม
อะไร
ยา
โอ้ยยุ่งเยอะอ่ะ
อันนี้ยา ดีโคเจนทิฟฟี่ ยุงเยอะจัง
อืมยุ่งอะช่วงนี้
เอา ยากันยุงไปหนึ่งขวด ยุงเยอะก็ยาสิบห้า อ๋อแสดงว่าไปอยู่นู่นหมดเลย
พอดีไปเมื่อเช้าตีสี่แล้ว
อืม ครับ
ตาก็ยุ่งเหมือนกัน
กาอยู่นู่นเหมือนกัน
อืม
อืม
พอดีไม่มีใครอยู่ไง
อ่า
อืม
ก็ว่าอยู่มาเรียกหาไม่เห็น
เออพอดีแกมุ่งไปแต่ที่สี่เมื่อคืน
อืม
พอดี
ของเขาจัดงานอะไรนะ
งานแต่งงาน
งานแต่งงานอืม
เดี๋ยวมามากินข้าวนะ
ครับครับ โอเค
อ่า
ไปแล้วครับ ไปหลังจากที่ภารกิจกลางป่าเราเสร็จแล้วนะครับก็ จะกลับแล้วนะโอเค ก็เมื่อเช้าก็เดินลาดตระเวนมานะครับก็เห็นกะอยู่นะครับ ก็ กะก็ไปช่วยงานเขานะก็เหลือแต่แบนะอันนี้ก็เป็นภารกิจเสริมของพวกเรานะครับ ก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับบางทีการช่วยเหลือนะ บางทีบางครั้งการที่เราช่วยนะครับเล็กๆน้อยๆสิ่งไหนที่เราช่วยได้นะครับเราก็ช่วยไปนะ ก็เป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับสิ่งไหนที่บรรเทาทุกข์แก่ประชาชนได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับก็โอเคนะครับ คนให้ก็อิ่มอกอิ่มใจนะครับคนรับก็อิ่มอกอิ่มใจ ไป ไปเชงดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหน
เที่ยวเล่น
อืม
มาวันไหน
มาได้สองสามวันแล้วครับ
ไหนดูแผล
แผลหายแล้วข้างนอกแต่ข้างในแต่ข้างใน
เจ็บข้างใน
ยังยังช้ำช้ำข้างในอยู่
เจ็บหน้าอก
อืม เจ็บหน้าอกอยู่เดี๋ยวค่อยไปฉีดยาเอา มันช้ำใน แล้วดีมาวันไหนนี่
ที่กับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะมีหกวัน
อืมอีกหกวัน
เขาไปลากี่วัน
นะ
ไปลากี่วัน
ได้ยินเขาบอกว่า ให้กลับมาสิบห้าวัน
โอ้พักสิบห้าวันเลย
น่าว่า
อืม
ได้ยินเขาบอกไปนั่นนะไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ
แสดงว่าเขาจบจากเดินทางไกลแล้วเหรอ
อืม
พอดีทะเลาะกับเพื่อนมันเข้าเวร
เหรอ
ตั้งแต่ สามทุ่มถึงตีห้า
โอ้เขาดองเวรหรือเปล่านะ
มันทะเลาะกับเพื่อนนะต่อยกับเพื่อนนะ
อืม
แต่ว่ามันเข้าเวรสามคนนะ
ธรรมดาทหารใหม่
ว่าเพื่อนเขาขี่ ขี่ในสวนแล้วก็ไม่ลาม
ครับ
แล้วก็โดนไปหมดเลยเก้าสิบเก้าสิบห้าคน
อืม โดนหมดเลย
ต้องมันต้องมันธรรมดา
อ่าอ่าอ่า
โดนหมดแล้ว
รับผิดชอบร่วมกัน
มันเป็นกฎของทหารอยู่แล้วเวลาฝึก
เออแล้วก็พอ พอเขารู้ว่าเออคนนี้ไปต่อยไปต่อยคนละหมัด
อ่า อ่า แล้วเขาซ้อมร่วมกันเลย
อืมสามคนแล้วก็
อืม รับผิดชอบร่วมกัน
ลองลองเข้าเวร
เข้าเวรยังค้างคืน
เออ พอดีเขาคุยคุยกับแม่เขาก็บอกว่าเออนี่จะไปเข้าเวรแล้ว
นะหลังจากที่ภารกิจเสริมของเราก็เสร็จสิ้นนะครับ เรานำอาหารไปให้นะครับคนที่เขาลำบากกว่าเรานะครับก็เมื่อเช้านี้ก็ลาดตระเวนไปนะครับก็ลงมติเอกฉันท์นะครับก็ผมแล้วก็พี่วันแล้วก็หนึ่งนะครับลงมติเอกฉันท์ว่าเราจะกลับไปก็คุยกับกะเสร็จเรียบร้อยนะครับกะก็เดินไปซื้อกับข้าวนะครับในในหมู่บ้านก็ไกลอยู่นะครับเราก็เห็นความลำบากตรงนั้นนะครับก็ลงมติเอกฉันท์ว่าเราจะหานะครับอาหารอะไรต่างๆที่ไปให้เล็กๆน้อยๆนะครับน้ำใจนะครับจากการที่ช่วยเหลือ อันไหนที่ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไปนะครับการให้ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วนะครับเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับหลังจากนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังจนจบนะครับอันนี้ก็ผมก็ อ่ากลับมาถึงอ่าฐานปฏิบัติการเรียบร้อยก็ไม่ได้ไกลนะครับไม่ได้ไกลก็มีการลาดตระเวนอยู่ทั่วถึงกันอยู่นะครับก็ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้กันอยู่สม่ำเสมอนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ดูที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับโอเคดีครับ เอ้ย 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 มึงไม่เอาลูกมึงเลยนะ ฝนตก โอ้ย โอ้ยมันหนาวมันหนาวมันหนาวแห้งได้นี่ ฮ่าฮ่า ฝนตก ฝนกับโอ้โหเรื่องเว้ยตกห้ามคนเนาะ ฝนก็ตกห้ามคนหน่อยเนาะ ฝนตกห้ามเลยเว้ย เฮ้ย <laughs> ขึ้นมาเร็วๆฝนจะเปียก จะขึ้นก็ขึ้นเออ